สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KBR Racing นะครับผม วันนี้คือไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะครับผมพอดีโทรโทรศัพท์ผมพังด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะส่งไปซ่อม แต่ว่าเดี๋ยวรอเคลียร์งานก่อนนะครับ ก็ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็ตามคิวนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิป บางคลิปก็ถ่ายไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงก็ลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับผมพอดีช่วงนี้ผมเร่งงานมาก เดี๋ยวจะทยอยทยอยลงนะครับ มีที่ยังไม่ได้รีวิวอีก สี่ห้า คันนะครับ ที่ยังไม่ได้อัพคลิปนะครับ เดี๋ยวอัพคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับ คันนี้เป็น Toyota เอ้ยไม่ Toyota โอ้เบอร์หมดแล้วนะครับ ขออภัยครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Strada นะครับผม เป็น Strada ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel นะครับผม เครื่องยนต์ สี่ เอ็ม สี่สิบ เฮ้ย หรือเปล่า ไม่น่าใช่อะผมไม่ค่อยถนัดมิซูนะครับ เอาเป็นว่าเป็นสตาร์ด้าแล้วกันนะครับ ลูกค้าเขาก็จัดการ เอ่อ ก็ซื้อแล้วก็เอกสารอะไรก็จัดการมาให้ผมเรียบร้อยหมด ผมก็มีหน้าที่แค่ติดดัมนะครับผม ติดดัมคันนี้มีติดดัมดัมคัสซี เอ่อเพลาลอย เกียร์เอ่อกระทะใหม่ ยางใหม่ ทั้งสี่เส้นนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ อ่าสเปคนี้เป็นรั้วสามเส้นนะครับ ข้อเกษตรนะฮะคันนี้ลูกค้าจะใช้วิ่งเข้าสวนปาล์มแล้วก็ใช้ในในสวนในไร่ใช้ในงานตัวเองนะครับผม คันนี้นะครับ สวยงามนะ เป็นมิซูเป็นมิซูบิชิสตาด้าพอดีจะถ่ายรายละเอียดลงลึกให้มันสวยๆหน่อย แต่ว่าพอดีกำลังจะพักเที่ยงลูกค้ามาก่อนนะครับ ก็เลยต้องอ่ะมาไหนๆก็มาแล้วก็ก็ลุยกันเลยนะครับ ลองกันเลยลองกันนี่ลูกค้าเป็นคนขับนะครับ ผมยืนถ่ายคลิปก็โอเคนะครับ ให้ลูกค้าขับ test เองดูเลยนะครับ คันนี้เป็นเพลาลอยนะครับ แล้วก็เฟืองสตาร์ด้าเราก็น่าจะเป็นที่รู้ๆกันนะครับ ว่าเฟืองจะไม่ค่อยมีเล่นนะครับ เพลาลอยฉะนั้นเราต้องทำมานะครับ เพลาลอยตัวนี้เป็นผมทำเองนะครับ เป็นเพลาเราเองนะครับ เสื้อเพลา ยี่สิบห้า มิลห่ออีก ห้า มิลเป็น สามสิบ มิลนะครับ ตัวนี้เพลาแข็งๆ เพลาข้างญี่ปุ่นแท้นะครับเนี่ยลูกค้าเฮียเฮียลงมือเองเลยนะครับผม ก็ตักใส่ดินดินก็เปียกๆนะครับ เต็มๆนี้ก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้เต็มเลยนะครับ เปียกๆอย่างนี้ก็เฮียก็มีแมคโครมีรถดัมอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าใจดีว่าหนักขนาดไหนนะครับ ก็ก็ห้าตันกว่าได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวตักใส่ไปเรียบร้อยนะครับ เทสนะครับ แล้วก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวของก็ลูกค้าเอากลับให้หมดนะครับ พวกกระบะเก่าพวกเอ่ออะไรอะพวกเบาะพวกประตูเก่าอะไรเก่านะครับผมคันนี้เป็นสี่ประตูนะครับ ลูกค้าก็จัดการเอากลับให้หมดเลยนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นสเปคแบบผมว่าสวยนะ เออสตาร์ด้าก็สวยไปอีกแบบดีนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความสูงกว้างยาว กระบะเราแข็งแรงมาตรฐานนะครับ เชื่อมดีเชื่อมทนแข็งแรงแน่นอนนะครับ จริงๆอยากให้ลูกค้าทำสีหัวด้วยครับ จะได้เหมือนกันทีเดียวไปเลยเนาะจ้างช่างมืออาชีพไปเลย แต่ว่าพอดี เอ่อลูกค้าเดี๋ยวจะไปทำช่วงล่างก่อนนะครับ ก็เลยอ่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เบอร์หัวมันก็จะซีดนะครับเอ่อมันก็จะดูสว่างหน่อยนะครับ คันนี้ก็ช่วงหน้ารู้สึกว่าจะหลวมๆหน่อยเดี๋ยวลูกค้าก็เอาไปจัดการหน่อยนะครับ คันนี้ดามคัสซีแข็งนะครับ ดามแข็งบนล่างดามยาว ดามตามสเปคนะครับ ดามตามหลักการเอ่อหลักการดามตามหลักการนะครับ วิศวกรรมนะครับ โอเคนะครับ เต็มเต็มจุกๆไปเลย เดี๋ยวให้ลูกค้าลองเลยครับผม อันนี้มันมีสโลว์ ลมยางหลังร้านก็เติมมาให้น้อยนะครับ เดี๋ยวยังไงลูกค้าไปก็ ไปเติมเพิ่มอีกแล้วกันนะครับ พอดีเขาอาจจะเติมมาน้อยเกิน พอดีเห็นว่าลูกค้า ยังขับไม่ค่อยเป็นนะครับ เพิ่งซื้อรถมาก็จัดการเอกสารอะไรเรียบร้อย เดินเรื่องเอกสารเรียบร้อยก็มานี้เลยนะครับผมก็ ค่อยๆขับ ค่อยๆลองดูนะครับผม พอดียังยังยังเข้ายังเข้าโฟไม่เป็นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้อง ไปบอกหน่อยแป๊บหนึ่งครับ โอเค บอกลูกค้าวิธีการเข้าโฟวินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็ โอเค เข้าใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ลองเอาไปใช้ดูครับง่ายๆ นะฮะ เดี๋ยวให้ลูกค้าถอยเทเองเลยนะครับ ก็ค่อยๆขับ ค่อยๆไปแล้วกัน สำหรับคนที่ดูคลิปผมประจำอยู่แล้วนะครับ ดัมของผมนะครับ เป็นดัมไฟฟ้านะฮะ แล้วก็แรงนะครับ เราทำการปรับแต่งหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็คือมีให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปคเราก็มีให้เลือกนะครับ มีสเปคยกไม่เกิน ห้า ตัน ยกไม่เกิน หก ตัน ยกไม่เกิน เจ็ด ตัน แล้วก็ยกไม่เกิน แปด ตันนะครับ มี สาม สเปคนะครับผม ดัมไฟฟ้านะนะฮะ แล้วเรารับประกันด้วยนะครับ เรารับประกันการใช้งานทุกๆอย่างด้วยนะฮะไอตัวนี้ลูกค้าเลือกไซส์ดัมไม่เกิน ห้า ตันนะครับ แต่รู้สึกว่า ในกระบะลูกค้านี้น่าจะเกิน ห้า ตันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราถือว่าเราแถมไปนะครับ แถมคุณภาพไป <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวทำการล้างรถเอาของขึ้นก็ ส่งมอบลูกค้ากลับไปนะครับ โอเค ส่วนเรื่องดัมนะครับเราทำทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดัมไฟฟ้าดัมหน้าเครื่องดัมเกียร์ฝากนะครับผมนะครับนะเริ่มต้นจากการทำดัมเกียร์ฝากนะครับเริ่มต้นจากทำดัมเกียร์ฝากนะครับเชื่อผมนะครับนะผมทำมา ผมเมื่อก่อนผมทำแต่เกียร์ฝากแล้วก็เถิบมาเป็นหน้าเครื่องนะครับแล้วก็เถิบมาเป็นไฟฟ้านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ลูกค้าสั่งอยู่ที่ลูกค้าใช้นะครับ เพลาลอยนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เราก็ทำเพลาลอยเองแล้วนะครับผมเลือกเฟืองได้ตัวนี้เป็นเพลาข้างอีซูไม่มีตัดต่อนะครับเพลาแท้ญี่ปุ่นดามคัสซีสวยๆแบบนี้เลยนะครับตรงตามหลักวิศวกรรมนะครับผมถูกต้องนะฮะที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไรนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับ เดี๋ยวก็ไปหน้าบ้านล้างนะครับล้างทำความสะอาดนะครับอันนี้ก็ เศษดินนะครับที่เทเมื่อกี้ดินมันเปียกน้ำอมน้ำนะครับข้างหลังก็ประมาณนี้กระบะลูกค้าก็เอากลับนะครับประตู ยางล้ออะไหล่ล้อกระทะเอ่อ แม็กอะไรต่างๆที่เราทำนะครับนะลูกค้าเอากลับไปให้หมดเลยนะครับไม่ไว้แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ
ชนเซา ยนเซา
นะครับไว้ก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ มีประโยชน์อะไรเลยครับโอเคขอบคุณมากๆครับลูกค้าก็ขอให้ลูกค้าเอาไปใช้นะครับร่ำรวยเงินทองนะครับผม ขอบพระคุณครับ